สวัสดีค่ะครัวครูนานะคะ วันนี้ครูนาไม่ได้มาทำอาหารนะคะ วันนี้ครูนาจะมาทำเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มโปรดของครูนาเลยนะคะ ก็คือชาเย็นค่ะ สำหรับวิธีการชงชาวันนี้นะคะ คุณนาก็จะชงชาแบบโบราณค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ มีไม่กี่อย่างค่ะ เริ่มจากผงชานะคะ ผงชาคุณนาจะใช้ชาซีลอนค่ะ น้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมจืด แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ สำหรับอัตราส่วนคุณนาขึ้นไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากต้มชาก่อนนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อเลยค่ะ เปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ใส่ผงชาลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดค่ะ ระหว่างนี้เราก็ใช้ช้อนคนให้ให้เข้ากันได้นะคะ ที่เหลือก็รอให้น้ำเดือดค่ะ ตอนนี้ชาของคุณอาก็เดือดแล้วนะคะ แต่ว่าคุณอาก็จะรออีกแป๊บนึงนะคะ เพื่อที่ให้ชาของคุณอาเนี่ยเข้มข้นค่ะ ตอนนี้ชาของคุณอาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองชากันเลยค่ะ คุณอาจะใช้ที่กรองชาแบบผ้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์ก็มีขายค่ะ เราเทชาที่ต้มเสร็จแล้วเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปในที่กรองเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ชาที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาก็จะใช้ที่คีบนะคะ บีบชาค่ะให้ออกมาอีกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ชาที่เข้มข้นแล้วนะคะ ต่อมาใส่นมข้นหวานค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ สำหรับความหวานนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าคนไหนไม่ชอบหวานมากเนี่ยก็ลดปริมาณน้ำตาลทรายหรือว่าลดปริมาณนมข้นได้เลยนะคะ นมจืดค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้คุณอาก็ชงชาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำแข็งกันเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่นมสดโรยไปข้างบนอีกนะคะ เพิ่มความมันกับชาเย็นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชาเย็นของโปรดของคุณอาค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ ทำเองก็ได้ค่ะ ไม่ง้อร้านค่ะ